มึงมันเด็กรุ่นใหม่ ที่ไฟแรงผิดที่ มึงรู้ไหมแผ่นดินนี้ กว่าจะมาเป็นแผ่นดินไทย มึงยังอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อีหอย มึงทำไมทำกับประเทศไทยอย่างนี้อีเด็กเวร มึงไม่พอใจอยู่ มึงก็ไปอยู่ที่ประเทศอื่น กูไม่อยากต้อนรับพวกมึง ความจงรักภักดี มันต้องมี ต่อแผ่นดินนี้ มึงเป็นใคร พ่อแม่มึงเคยสั่งสอนไหม อีเวรจังไร เป็นเด็กที่เลวและยำมาก กูเพิ่งเห็นในยุคนี้ มึงเนี่ยมันควาย ควายชัดๆไอ้สัตว์